สักเคกาเม จรูเป คิริสิขะรัตเต จันตริเค วิมาเน ธัมมสวนกาโล อะยัมพทันตา ธัมมสวนกาโล อะยัมพทัน ตา
ใหญ่ขุนเขานางโยน ข้าพเจ้าขออัญเชิญบารมีฤาษีร้อยแปดพระองค์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสารกลพิภพแห่งขุนเขา พระพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีณบัดการนี้ข้าพระพุทธเจ้าขอเรียนเชิญเทวดาทั้งร้อยแปด ขออัญเชิญบารมีอำนาจ องค์พระแม่พระธรณีแม่พระคงคา ขออัญเชิญอำนาจเจ้าป่าและเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าฟ้าแผ่นดิน ปรมครูและครูบาอาจารย์องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงประสิทธิข้าพเจ้าขอน้อมถวาย ขอนมัสการพระเดชพระคุณท่านท่านพระครู อุทัยธรรมสาโรจงประดิษฐานจงติด นิมนต์พระเดชพระคุณท่านจุดเทียนชัยด้านนี้ครับเรียนเชิญครับ ตั้งจิตให้ดีนะครับทุกๆท่านนะครับภาวนาจิตให้ดีนะครับณบัดการนี้พระเดชพระคุณท่านให้ทุกท่านมีความมั่งมีให้ทุกท่านมีต่อความสุขความเจริญ ทุกโศกและโรคภัยจงอย่าได้มีเคราะห์กรรมทั้งหลายจงหายทันทีการนี้ด้วยการแล่นสังด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
องค์ปฐมแห่งมวลนาคนาคา พญา อนันตนาคราชนพอภิวาทมหาราชราชา ทรงพระบุญญา ด้วยพระบารมี พระนางอุสานันตาวดีเทวี ทรงงามนาชีสีชายาเอกอนันต์ วันท่าไทยผู้ยิ่งใหญ่แห่งบาดาลลูกหลานโยสาธุการพระผู้ทรงญาณด้วยพระบารมี องค์พญา นาคมุนจาลิน นาคนาชิน แห่งวังนาคา ทรงหักษา พระศาสนา แห่งองค์สัมมาสัมมาโคดม สง่าสม ด้วยพระบุญญา พุทธา บูชามหานาคนาชี